ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยห้องเรียนครูจ๋า วันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเรื่องการใช้โวหารในการเขียนค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักมาตรฐานการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ท 1.1 ป 6/2 อธิบายความหมายของคำ ประโยค และข้อความที่เป็นโวหาร จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกประเภทและความหมายของโวหารได้ 2. อ่านและจำแนกประเภทของโวหารได้ 3. บอกความสำคัญของการใช้โวหารในการสื่อสารได้ วันนี้เราไปเรียนรู้เรื่องโวหารกันเลยค่ะ ไปกันเลย โวหาร คือสำนวนที่ใช้ในการสื่อความ ซึ่งอาจจะใช้ในการพูดหรือการเขียนนั่นเองค่ะ ประเภทของโวหาร ประเภทของโวหารนั้นมี 5 ประเภทนะคะ 1. บรรยายโวหาร 2. พรรณนาโวหาร 3. เทศนาโวหาร 4. อุปมาโวหาร และ 5. สาธกโวหาร เราจะมาเรียนรู้ว่าแต่ละโวหารนั้นใช้กันยังไง ไปกันเลยค่ะ บรรยายโวหาร คือการเล่าเรื่องหรืออธิบายเรื่องราวต่างๆ ตามลำดับเหตุการณ์ เขียนตรงไปตรงมารวบรัดได้แก่ การเขียนอธิบายประเภทต่างๆ เช่น บทความ การเขียนเรื่องเล่า บันทึก หรือข่าวนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ และนี่คือตัวอย่างของบรรยายโวหารนะคะ ท้องฟ้าสีคราม มืดครึ้ม เมฆลอยรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เป็นเหตุให้ฝนจะตกในไม่ช้านี้ค่ะ 2. พรรณนาโวหาร คือการเขียนมุ่งให้ความแจ่มแจ้ง ละเอียดละออ ทำให้เกิดอารมณ์ซาบซึ้ง เพลิดเพลินไปกับข้อความ การเขียนพรรณนาโวหารจึงยาวกว่าบรรยายโวหารมาก มุ่งให้เห็นภาพและอารมณ์ จึงมักใช้ในการเล่นคำ เล่นเสียง ใช้ภาพพจน์ อ่านได้รสชาตินะคะ เรามาดูตัวอย่างพรรณนาโวหารกันเลยนะคะ เรือลำน้อย ค่อยๆเล่นกลางแม่น้ำใหญ่ ผ่านลำแสงของอาทิตย์อุทัย สะท้อนเป็นภาพที่น่ามองยิ่งนัก นักเรียนเห็นภาพหรือเปล่าคะ 3. เทศนาโวหาร คือ โวหารที่ผู้เขียนมุ่งสั่งสอนคุณธรรม หรือจรรโลงใจ ปลุกใจ จูงใจให้ผู้อ่านคล้อยตามนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างเทศนาโวหารกันเลยนะคะเด็กๆ คนเราเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ เมื่อมียศก็เสื่อมยศ เมื่อมีสุขก็มีทุกข์ เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทา เป็นของคู่กันมาเช่นนี้ นี่คือตัวอย่างของเทศนาโวหารนะคะ 4. อุปมาโวหาร คือ โวหารที่ใช้ในการเปรียบเทียบ โดยยกตัวอย่างสิ่งที่คล้ายคลึงกันมาเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดความชัดเจน ด้านความหมาย ด้านภาพ และเกิดอารมณ์ความรู้สึกมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือตัวอย่างของอุปมาโวหารนะคะ ความโกรธนั้นเหมือนทะเลบ้า คลื่นซัดซ่า สาดโครม โหมถลา หรืออีกอันนึงก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย สวยงาม ดังสวรรค์ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะ ที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดง ในอุปมาโวหารนั้น จะมีคำที่เราสังเกตได้เช่นคำว่าดัง คำว่าเหมือน เป็นต้นค่ะ 5. สาธกโวหาร สาธกโวหาร คือสำนวนหรือข้อความที่มุ่งให้ความชัดเจน โดยการยกตัวอย่างเพื่ออธิบายหรือสนับสนุนความคิดเห็นให้หนักแน่นและน่าเชื่อถือ และนี่คือตัวอย่างของสาธกโวหารนะคะ เด็กน้อยคนหนึ่งช่วยคุณยายเก็บผักไปขายที่ตลาดทุกวัน จนใครๆก็พากันเรียกว่า เจ้าหนูน้อยยอดกตัญญู คำว่าเจ้าหนูน้อยยอดกตัญญูเป็นการยกตัวอย่างเพื่อใช้ในการสนับสนุนนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าเรื่องโวหารนั้นไม่ยากเลย แต่เมื่อเรียนแล้วอย่าลืมทำใบงานกันนะคะ เห็น QR code ที่คุณครูแปะไว้หรือเปล่า มีทั้งใบงานและใบความรู้เลยนะคะ อย่าลืมนำมาส่งคุณครูนะคะ สุดท้ายแล้วเราจะมาสรุปความรู้ที่เราเรียนไปวันนี้กันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องการใช้โวหารในการเขียน ซึ่งมีทั้งหมด 5 โวหาร 1. บรรยายโวหาร คือการอธิบาย 2. พรรณนาโวหาร คือการทำให้เห็นภาพ 3. เทศนาโวหาร คือการสั่งสอน 4. สาธกโวหาร คือการยกตัวอย่าง และ 5. อุปมาโวหาร คือการเปรียบเทียบ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ สำหรับวันนี้ครูจ๋าก็มาสอนเพียงแค่นี้ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้าน ทำใบงาน แล้วก็ส่ง สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในใบความรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณและบ๊ายบายค่ะ